สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีสองเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับอันนี้คือโจทย์ อ่ะเราอ่านโจทย์พร้อมกันก่อนกำหนดความยาวของด้านรูปสามเหลี่ยม เพิ่มเติมคือ ยังไม่ได้บอกว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่านะแค่รูปสามเหลี่ยมจงพิจารณาว่ารูปสามเหลี่ยมในแต่ละข้อเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่เขากำหนดมาให้สามด้าน ทฤษฎีบทพีทาโกรัส ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง นี่คือ พีทาโกรัส ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมง่ายๆเลยรูปสามเหลี่ยมจะมีสามด้านนะครับถ้าเป็นมุมฉาก ด้านที่ยาวที่สุดเนี่ยคือ c อีกสองด้านถ้าเรียงตามลำดับเลย a สั้นที่สุดแล้วก็ b รองลงมาเราก็แทนค่าตามนี้เลยนะครับคุณยกตัวอย่างข้อหนึ่งให้ดูข้อหนึ่งมีสิบสี่หนึ่งด้านใช่ไหมสี่สิบแปดหนึ่งด้านห้าสิบหนึ่งด้านห้าสิบยาวที่สุดนะครับห้าสิบยาวที่สุดเพราะนั้นห้าสิบคืออะไรคือ c ห้าสิบยกกำลังสองเท่ากับ a กำลังสอง a คือด้านที่สั้นที่สุดสิบสี่ สิบสี่ยกกำลังสองบวกด้วย b ยกกำลังสอง b คือด้านรองลงมาสี่สิบแปดยกกำลังสอง นี่ก็คิด แต่เขียนกระดาษเลยครับห้าสิบยกกำลังสองมันก็คือ ห้าสิบคูณห้าสิบครูก็คิดแบบนักเรียนฮะไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยค่อยๆคิดไปอยู่บ้านคิดเพลินๆไปสัปดาห์นึงเนี่ยมีแค่นี้เองนะครับห้าห้า ยี่สิบห้า ศูนย์ สองตัวอ่ะ สองพันห้า ห้าสิบยกกำลังสองเท่ากับ สองพันห้าร้อย ทีนี้มาดูฝั่งนี้ อันเนี้ยไม่ต้องถอด square root อะไรเลยนะครับเพราะว่าแค่ดูว่าสองฝั่งเท่ากันไหมถ้าเท่ากันก็ตอบได้ทันทีว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแต่ถ้าสองข้างไม่เท่ากันตอบว่าไม่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแค่นั้นเองอ่ะสิบสี่ยกกำลังสอง ก็คือสิบสี่คูณสิบสี่ สิบสี่คูณสิบสี่ สี่สี่สิบหกใส่หกทดหนึ่ง สี่หนึ่งสี่ทดหนึ่งเป็น ห้าอ่ะศูนย์ หนึ่งคูณสี่เป็นสี่ หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่งอ่ะบวกกัน หนึ่งเก้าหก สิบสี่คือหนึ่งร้อยเก้าสิบหกอ่ะบวกด้วย สี่สิบแปดยกกำลังสอง ก็คือสี่สิบแปดคูณสี่สิบแปด แปดแปดหกสิบสี่ใส่สี่ทดหก แปดสี่สามสิบสอง เป็นสามสิบแปด แปดสี่สามสิบสองใส่สองทด สามสี่สี่สิบหก สิบเก้า สี่ศูนย์หนึ่งสาม สองสา ศูนย์ สี่ สองพันสามร้อยสี่ สองตัวนี้บวกกัน สอง สาม ศูนย์ สี่ บวกกับ หนึ่ง เก้า หก อ่ะ สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่ทดหนึ่งเป็นห้า สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยเท่ากับสองพันห้าร้อย แสดงว่า ด้านทั้งสามด้านนี้ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ เป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะมันทำไมกัน หามาแล้วมันเท่ากัน ก็ตอบ เป็น รูป สาม เหลี่ยมมุมฉาก แค่นี้เอง แต่ถ้าหามาแล้วมันไม่เท่ากันสองข้างเนี่ยไม่เท่ากัน ก็ตอบว่าไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นนักเรียนทำข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ และข้อห้าครับ วันนี้ไว้เท่านี้ครับ